สวัสดีครับนักเรียนครับสำหรับพวกเราที่จะเรียนวิชาเขียนแบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยคอมพิวเตอร์ในเทอมต่อไปนะครับตุลา หกแปดนี่นะครับเปิดเทอมปุ๊บก็จะเรียนโปรแกรมตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะทำคลิปตัวนี้ทิ้งไว้ให้ช่วยสอนไปในตัวช่วยให้พวกเราเรียนรู้ไปในตัวนะครับ วงจรที่เอามาก็จะเป็นวงจรพื้นฐานง่ายๆ basic ต้นๆเลยง่ายๆสุดๆ เอาให้พวกเราเรียนนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจก็ไปดูทุก อี พี ผมจะไปช้าๆหน่อยครับสำหรับวงจรนี้ให้กับพวกเรานะครับสำหรับ ที่จะเรียนเทอมหน้านี้นะครับเปิดเทอมตุลาปุ๊บเนี่ยตุลาหกแปดมาในสิบสี่ตุลาหกแปดนี่ก็เรียนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำคลิปตัวนี้มาแบบง่ายๆ basic เบื้องต้นสำหรับเด็กปวชหนึ่งที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยนะครับโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นผมจะไปค่อยๆไปทีละ step นะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยที่เข้ามาเรียนนะผมจะเอาวงจรนี้ มาให้นะครับ วงจรนี้ผมก็มาหาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันเนี่ยแหละครับ ผมก็ไป search ดูวงจรนี้น่าสนใจ เพราะว่ามีตัวแปลกประหลาดมาให้พวกเราด้วยมีอุปกรณ์หลายตัวมีทั้ง R มีทั้ง C มีทั้ง วี อาร์ ปรับค่ามีทั้ง ไอ ซี มาให้เป็นน่าจะเป็น วงจรที่ได้มอเตอร์นะ เพราะมัน output ตัวเนี้ยที่ผ่านตัว ไอ ซี เบอร์ ที แอล ซี สองเจ็ดสอง ตัวเนี้ย แต่ตัวนี้เป็น op amp นะครับ ผ่านตรงนี้มันจะเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็คือ Pulse Width Modulation นะครับ ก็จะเอา ตัวเนี้ยสัญญาณพัลส์ตัวเนี้ยไปได้พวกโหลดที่เป็น ดี ซี โวลต์เนี่ยต่ำๆประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้วงจรนี้ให้กับพวกเรานะ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อยดูไปทีละ อี พี ทีละ อี พี นะผมจะพยายามทำให้อะไรครับ มันไม่ไม่เกิน ห้า นาที ห้า นาทีว่าทำยาวเกินไป เพราะเราดูแล้วมัน ดูข้าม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 เป็น ไม่เป็น step เพราะนั่นบางอย่างที่ใส่ detail เข้าไป เพราะเราจะดูข้ามไปแล้วคือบางทีทำไม่ได้ประมาณนี้ เคยทำคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้ยาวมากเป็นชั่วโมงเพราะน่าหลายๆคนไม่ค่อยดูเท่าไหร่ เพราะนั้นคลิปนี้ขอแบบสั้นๆประมาณนี้นะครับโอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปเราค่อยมาหัดใช้เครื่องมือในโปรแกรม Easy EDA ตัวนี้นะครับ ผมใช้ตัวนี้ออกแบบนะก็ถ้าเต็มสิบแบบตัวนี้นี่จะได้ประมาณ เจ็ดแปด อยู่ว่าบางฟีเจอร์ที่เขาไม่ปล่อยมาให้เราใช้อย่างเดียวเพราะเราใช้ฟีเจอร์ที่เป็นอะไรครับ freeware โอเคครับ เจอกันคลิปต่อไปได้เลยนะครับ